สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการโหนกระเช้าดิฉันปลื้มกันเผาค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่น่าเศร้าของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกสามีทิ้งเพียงเพราะตักข้าวด้วยตัวเองค่ะ ค่ะเรามาพบกับเธอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องราวมันเป็นมายังไงคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคะ เรื่องทั้งหมดก็คือ สามีของดิฉันและภรรยาเก่าของเขา ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กค่ะ ทั้งสองคนชอบไปเล่นด้วยกันที่บ่อน้ำ และเมื่อพวกเขาโตขึ้น พวกเขาทั้งสองคนต่างตกหลุมรักกัน ทั้งสองคนจึงตัดสินใจแต่งงานกัน เมื่อพวกเขาแต่งงานกันแล้ว ฝ่ายหญิงจะต้องเลี้ยงดู support ฝ่ายชาย แต่ภรรยาคนแรกนั้น พ่อแม่ของเธอตาย ทำให้ทรัพย์สมบัติที่มีก็เริ่มร่อยหรอ ไม่สามารถที่จะ support ฝ่ายชายได้
ฝ่ายชาย
จึงได้ทำตัวออกห่างเธอค่ะ แล้วเขาก็ได้มาเจอกับดิฉัน พวกเราทั้งสองคนตกหลุมรักกันค่ะ เราทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน เขาก็ได้มาอยู่กับดิฉันอย่างมีความสุขในตอนแรกค่ะ แต่เมื่อหลายปีผ่านไป เขาก็ได้คิดถึงภรรยาคนแรกของเขา และอยากกลับไปเยี่ยมเธอ หลังจากนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางกลับไปเยี่ยมภรรยาคนแรกของเขาค่ะ และเมื่อเขาได้เดินทางไปถึงบ้านภรรยาคนแรก เขาก็ได้แต่แปลกใจว่าทำไมภรรยาคนแรกของเขาถึงได้แต่งตัวแต่งหน้าสวยรอ เขาคิดว่าภรรยาของเขามีชู้หรือเปล่า เขาทำท่าทีเหมือนจะกลับมาหาฉันค่ะ ภรรยาคนแรกของเขาก็ยิ้มบอกลา โดยดีโดยไม่รั้งไว้ สิ่งนั้นยิ่งทำให้สามีแปลกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะไปแอบหลบอยู่ที่พุ่มไม้ข้างบ้าน หลังจากที่เธอคิดว่าสามีกลับไปแล้ว เธอก็ได้เหม่อมองท้องฟ้าและได้เอ่ยกลอนอันแสนเศร้า ที่เฝ้าคิดถึงและเป็นห่วงสามี เมื่อสามีได้ยินกลอนอันแสนเศร้านั้น เขาจึงตัดสินใจที่จะอยู่กับภรรยาคนแรกของเขา
風吹けば起きす白波立つた山。やはにや君かひとりこゆらも。
และเมื่อหลายปีผ่านไป เขาก็มีความคิดที่จะอยากกลับมาเยี่ยมดิฉันค่ะ เขาจึงได้เดินทางกลับมาหาดิฉัน และเมื่อเขามาถึงหน้าบ้าน ด้วยความดีใจ ดิฉันจึงได้ตักข้าวรอเขา และเมื่อเขาเห็นอย่างนั้น เขาจึงตกใจและโกรธดิฉันเป็นอย่างมาก และเขาก็กลับไปอยู่กับภรรยาคนแรกของเขา ไม่กลับมาหาดิฉันอีกเลยค่ะ
君があたりみすずを恨む生駒山。雲なかずしそう雨は降るとも。
คือเรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ละค่ะ
น่าเห็นใจคุณจริงๆเลยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงสูงศักดิ์ไม่สามารถทำงานบ้านด้วยตัวเองได้ค่ะ
ดิฉันก็คิดว่ามันไม่ผิดอะไรมาก เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำให้คนที่เรารักได้ค่ะ
แต่คุณเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์นะคะ ควรวางตัวให้เหมาะสมค่ะ
ฉันคงทำผิดไปแล้วจริงๆค่ะ แต่เขาก็ไม่กลับมาหาดิฉันแล้ว
ฉันหวังว่าคุณจะทำใจได้เร็วๆนี้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ ค่ะสำหรับประเด็นในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ประเด็นหน้า ดิฉันปลื้มกันเกาเรื่องชาวบ้านคืองานของเรา สวัสดีค่ะ